ฉันคิดว่าเราสองคนยังหย่ากันไม่ได้ เรื่องเมื่อคืนนี้นะ คุณคิดว่าไง ฉันคิดว่า พวกเขาไม่เข้าใจผู้หญิงเลย ตอนที่กินข้าวเมื่อคืนนี้ ท่านประธานหลี่เขาให้ฉันทำไซส์เล็กตลอดเพื่อประหยัดต้นทุน ก็เพราะเขาไม่ได้ใส่เอง ขนาดที่พอดีตัวถึงจะสบาย ใช่ รับจ้างผลิต ถึงแม้กำไรจะคงที่ แต่ปริมาณงานเยอะ แต่ถ้าเราไม่รู้เลยว่า ลูกค้าของเราคือใคร แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า พวกเขาต้องการสินค้าแบบไหน ใช่ไหม พูดต่อเลย ฉันอยากเปลี่ยนจากการรับจ้างผลิต มาเป็นสร้างแบรนด์ถุงเท้าของเราเอง การสร้างแบรนด์เป็นเรื่องยากมาก ฉันคิดว่ายากก็ต้องทำ ดูสิเมื่อมีงานเอ็กโป คนจากทั่วโลกก็มากันหมด ฉันยังอยากขายถุงเท้าของเราไปต่างประเทศเลย คุณก็ลองคิดดูสิ คุณบอกว่าถุงน่องสีเนื้อขายไปที่แอฟริกา จะทำเป็นสีเนื้อหรือสีดำดี ถ้าเราไม่เผชิญหน้ากับตลาดโดยตรง เราจะไม่รู้อะไรเลย ฉันไม่ได้บอกว่าไม่ทำ ฉันหมายถึงว่า ถ้าเราทำในฐานะที่แต่งงานแล้ว จะลดปัญหาได้เยอะ ดังนั้น คุณจะพิจารณาไหม เปิดเผยความสัมพันธ์ของเรา ให้ฉันเป็นเกราะป้องกันของคุณ ไม่ได้ ทำไม คุณช่วยฉันและพ่อแม่มากมายขนาดนี้ ฉันไม่อยากให้คนอื่นคิดว่า คุณเป็นพ่อค้าที่เห็นแก่ผู้หญิงจนลืมความถูกต้อง แล้วก็ ฉันเองก็ไม่อยากเป็นคนที่ต้องให้คนอื่นคอยปกป้องตลอด ตามฉันมา นี่ทำอะไรนะ นี่ โบนัสของโปรเจกต์ถุงน่องวิเศษ โบนัส นี่มันเยอะเกินไปแล้ว เก็บไว้ใช้เองเถอะ หลังจากวิกฤตการเงินผ่านไป บ้านจะมีค่ามากขึ้นเรื่อยๆ คุณไม่คิดจะพาครอบครัวมาอยู่ด้วยกันเหรอ พ่อแม่ฉันยังไม่รู้ เรื่องที่เราจดทะเบียนสมรสปลอม ฉันกลัวว่ามาแล้วจะรบกวนคุณบ่อยๆ อีกสักพักครอบครัวฉัน ก็อาจต้องรบกวนคุณช่วยดูแลด้วย เพราะฉะนั้นคุณรับไว้เถอะ บ้านหลังนั้นคุณอยากให้ผู้จัดการเซินแล้วทำไมไม่ตรงๆ หาข้ออ้างไปอยู่กับผู้จัดการเซินกลับกลายเป็นต้องให้พ่อแม่ของเธอมาด้วย สายตาสั้น ทำอะไรต้องมองไปข้างหน้า ชีวิตที่ไม่มีชื่อเสียงนี้ ฉันเบื่อเต็มทีแล้ว ใช่แล้วผู้จัดการเซินพ่อแม่มาแล้ว แล้วผู้จัดการโรงงานก็ยังเป็นเธอ สามีที่ถูกต้องตามกฎหมาย ท่านผู้อำนวยการเฉลียวฉลาด ยินดีด้วย ขอให้กิจการรุ่งเรือง มา ยินดีด้วย ขอให้โชคดี ขอบคุณ มา ถ้าชอบก็เข้าไปเลือกดูนะ จะลดราคาให้พวกเธอ ดีเลย เซียวหลาน เธอนี่เก่งจริงๆ แค่ไม่กี่ปีเอง เธอก็มีแบรนด์ถุงน่องของตัวเองแล้ว ขอบคุณป้าอวัง แล้วมาอุดหนุนอีกนะ เสี่ยวกวง ชื่อของเธอมีความหมายอะไรหรือเปล่า มีความหมายหรือเปล่า แน่นอนว่ามีสิ เสี่ยวหมายถึงรุ่งอรุณ ช่วงเวลาที่พระอาทิตย์เริ่มส่องแสง แสงก็คือความสว่าง พลังของพระอาทิตย์ที่เพิ่มขึ้น เมื่อรวมกันแล้ว ทุกอย่างของเราก็เพิ่งเริ่มต้น เป็นลางดีสำหรับอนาคตที่สดใส ชื่อนี้ ฟังดูเหมือนรวมกับใครบางคน ไม่มีทางหรอก ขอแสดงความยินดีจากใจ แสงนี้ไม่เพียงแต่จะส่องสว่างให้ทางข้างหน้า ยังส่งกระเช้าดอกไม้มาแสดงความยินดีด้วย สองคู่นี้ใส่ให้เรียบร้อยแล้วค่อยมาเอานะ ได้ครับได้ครับ เถ้าแก่ ทำไมถึงขายถุงเท้าด้วยล่ะ ยังเจาะหูได้ไหม ได้ คุณจะเจาะตรงไหนล่ะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เจาะให้หมดเลย ใช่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  ต้องเจาะให้หมดถึงจะเท่ เธอคือเจ้าหญิงของตระกูลซางไอ้ของเรา ใช่แล้ว ใช่ กลัวขนาดนี้แล้ว ยังจะสู้ ทำไม แน่ใจเหรือว่าจะเจาะหลายที่ขนาดนี้ ทั้งเจาะริมฝีปากและคิ้ว ระยะเวลาฟื้นตัวนานมาก และอาจทิ้งรอยแผลเป็น ตอนนั้นการสัมภาษณ์งานจะยุ่งยาก อย่าไปฟังคนอื่นพูดแล้วหลงเชื่อ ความเป็นตัวตนที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่นี่ โอ้ยเจ้านาย คุณจะยุ่งอะไรนักหนา น้องอี้ของเราก็ต้องเท่ไม่เหมือนใครไปเลย ใช่ไหม อย่าไปกลัวนะเสี่ยวอี้ เร็วๆเข้า ใช่ ทำไม่ได้ ทำไมล่ะ เพราะมันอยู่ที่ฉัน การทำร้ายตัวเองไม่เรียกว่าขู่ เรียกว่าบ้า เธอเป็นแค่เจ้าของร้าน มีสิทธิ์อะไรมาสั่งสอนคนอื่น ไม่ทำธุรกิจก็จบ เสี่ยวอี้เราไปกันเถอะ ไปที่อื่น มีเงินกลัวอะไรจะใช้ไม่หมด งั้นไปกันเถอะ วันนี้ฉันอยากรู้ว่าเธอจะไปทำอะไร พี่หวังฉันเสี่ยวหลานเอง แค่แวะมาทักทายค่ะ มีเด็กสาวคนหนึ่งใส่แว่นกรอบแดง เธอจะไปเจาะปากที่ร้านพี่ ช่วยปฏิเสธเธอให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าจะลดราคาต้นทุนถุงเท้าให้ พี่หลีฉันเสี่ยวหลานเอง มีเด็กสาวคนหนึ่งใส่ชุดลายเสือดาว ไปเจาะคิ้วที่ร้านพี่ ช่วยดูให้ฉันทีนะ ได้เลย ขอบคุณนะป้าหวัง ฉันเปิดร้านที่อี้อูมาหลายปีแล้ว ฉันกล้ารับประกัน วันนี้ไม่มีที่ไหนรับงานของเธอแน่ ทำไมล่ะ เพราะฉันทนไม่ได้ที่เห็นเด็กสาว ถูกคนอื่นหลอก ให้ทำอะไรกับร่างกายตัวเอง รอจนกว่าวันที่เธอคิดได้เอง ค่อยกลับมาหาฉันอีกที กลับบ้านตอนนี้เลย พวกเธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน อย่ามายุแยงความสัมพันธ์ของเรา ก็แค่สู้ไม่ได้ ฉันจะพาเธอไปเล่นอย่างอื่น ไปเลย แต่ละคน ยังจะเป็นเจ้าหญิงแห่งความรักที่ล่มสลายอีก ฉันว่าชื่อจางอ้ายเจ้าทึ่มยังเหมาะกว่า พูดเรื่องอื่น ลืมเรื่องสำคัญไปเลย เจินเจินเธออยู่ดูร้านนะ ฉันจะออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่ง แม่ นี่แม่ฉันเอง แม่นี่สะใภ้ของแม่เสี่ยวหลาน แม่ เสี่ยวหลาน รีบมาเร็วๆมานั่งสิโอ้ย นี่เฉินกวงใช่ไหม ใช่ค่ะ เฉินกวงกับเฉินอี้ตอนเด็กๆน่ารักมากเลย ตอนนั้นเฉินอี้เล่นขายของ ยังบอกว่าโตขึ้นจะแต่งงานกับพี่ชายด้วยนะ โอ้น้องสาวตอนเด็กน่ารักจริงๆ โตขึ้นต้องน่ารักนุ่มนิ่มแน่ๆ แม่หนูกลับมาแล้ว เป็นเธอเองเหรอ ผู้หญิงโตขึ้นเปลี่ยนไป แต่ไม่ใช่เปลี่ยนแบบนี้นะ พี่ชาย นี่คือพี่สะใภ้ที่พี่หาให้ฉันเหรอ นี่มันเชยมากเลยนะ กลัวว่าเธอจะเต้นออดิชั่นไม่เป็นด้วยซ้ำ เสี่ยวอี้ ใช่เธอ เมื่อกี้เธอรังแกฉัน ทำให้ร้านค้าทั้งเมืองไม่เจาะหูให้ฉัน เกิดอะไรขึ้น พี่ชายฉันรักฉันที่สุด คราวนี้ดูสิว่าจะทำยังไง เรื่องมันเป็นแบบนี้ ฉันถามเธออยู่นะ ทำไมถึงทำให้ภรรยาฉันโกรธ เสี่ยวอี้ หลุมพวกนั้นเจาะได้ตามใจชอบเหรอ ยังไม่รีบขอบคุณพี่สะใภ้เธออีก ฉันจะขอบคุณเธอทำไม หลิวซินพูดถูก พวกเธอไม่เข้าใจฉันเลย นี่เรียกว่าแฟชั่น เห็นถุงเท้าคู่นี้ไหม นำเข้าจากเกาหลีรุ่น limited คู่ละ500 บาท คนบ้านนอกแบบเธอ คงไม่เคยเห็นหรอก เสี่ยวอี้ เพื่อนแท้ จะไม่ยุแยงให้เธอมีปัญหากับครอบครัว โจเฉินอี้ สายตาเธอเวลาเลือกเสื้อผ้า ก็แย่พอๆกับสายตาเธอเวลาเลือกคน หมายความว่าไง ก็แค่นั้น 500 บาท ชั้น3ของตลาดการค้าระหว่างประเทศอี้อู ร้านขายส่งที่อยู่ด้านในสุด คู่ละ50 สตางค์ มีเท่าไหร่ก็ซื้อได้ เป็นไปไม่ได้ ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ ถุงเท้าคู่นี้ ฉันซื้อเข้ามาขาย5 บาทยังรู้สึกว่าแพงเลย ใครกัน ติดยี่ห้อของต่างประเทศขายเธอ500 บาท คนโง่ก็ไม่ควรจะเป็นแบบนี้ นี่เป็นของที่หลิวซินให้ฉัน เธอฝากพี่ชายของเธอ เอามาจากเกาหลีให้ฉัน ฉันเชื่อใจเธอ งั้นฉันถามเธอ ถุงเท้าคู่นี้หลุดง่ายใช่ไหม ชอบเกี่ยวไหม นิ้วเท้ารู้สึกแน่นมาก ใช่ไหม เด็กคนนี้ เธอเป็นแบบนี้แหละ ตอนนี้ที่บ้านเหลือแค่เราสองคน ไปกันเถอะ ฉันจะพาเธอไปซื้อของดีๆจริงๆ เพื่อปลดปล่อยเสน่ห์ของการบริโภคนิยม เลิกหวังเถอะ ฉันไม่ไป พี่ชายเธอให้บัตรฉันมา ให้ฉันพาเธอไปซื้อของ ถ้าเธอไม่ไปฉันก็จะใช้เอง ฝันไปเถอะ เธอไม่รู้เหรอว่าใส่อะไรแล้วดูดี แล้วก่อนหน้านี้ทำไมต้องใส่ของน่าเกลียดแบบนั้น มันแทงตาเธอสะดวกดีหลิวซินบอกว่ามันเหมาะกับฉัน เธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน เพื่อนที่ดีที่สุด ทำไมถึงยุให้เธอเจาะเต็มหน้า นั่นมันจะเป็นแผลเป็นนะ ทำไมเธอไม่เจาะเองล่ะ ฮัลโหลซินซิน เสี่ยวอี้ เราไปช้อปปิ้งกันเถอะ โอเคเดี๋ยวฉันไปเดี๋ยวนี้หลิวซินชวนฉันไปเดินเล่น งั้นเธอก็ไปสิ ใช้เงินตามใจเลย รูดบัตรพี่ชายเธอ ต้องให้เธอเห็นหนองกับตา ถึงจะหายสนิท ว้าวเสี่ยวอี้ ชุดนี้เหมาะกับเธอมากเลย สุดยอด นี่เป็นรุ่น limited นะ สมกับคุณจริงๆที่ใส่แล้วดูดี จะเวอร์ไปไหมเนี่ย โอ้ยสวยมาก ซื้อเลยเดี๋ยวออกบิลให้ บุคลิกของคุณเหมาะกับชุดนี้จริงๆฉันยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ เดี๋ยวฉันไปเปลี่ยนให้เองจำไว้ให้ดี เพื่อนแท้จริงแท้จริง จะไม่ทำให้เธอต้องจ่ายเพื่อความฟุ้งเฟ้อของเขา วันนี้ ใช้หูมองคน เพื่อนของเธอครั้งนี้ทำไมถึงไม่โดนหลอกให้ซื้อเหมือนเดิมล่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยหลอกอีกทีเสื้อผ้าขี้เหร่นั่นต้นทุน300ขาย 3,200 เธอได้คอมมิชชั่น 2,000 แน่ๆ ไม่ใช่แค่นั้น เธอยังต้องซื้อ2ตัวนี้ของฉันด้วย จริงเหรอ2ตัวนี้ก็หลายพันแล้ว ฉันบอกว่าเป็นชุดเพื่อนสนิท เธอกล้าจะไม่ซื้อเหรอ โอเค ตอนนี้ฉันตัดป้ายออกแล้ว เธอไม่ซื้อก็ต้องซื้อ ยายโง่นั่น เธอไม่มีพ่อขาดความรัก เลยพยายามกอดฉันเป็นเพื่อน สวัสดีค่ะทั้งหมด3ชิ้น 9,000 เสี่ยวอี้ ฉันชอบเสื้อ2ตัวนี้มากเลย เสื้อคู่เพื่อนสนิท แต่ฉันมีเงินไม่พอ เธอใจดีที่สุดเลย ช่วยฉันจ่ายด้วยนะ ขอร้องล่ะ ก่อนอื่นเลยเสื้อผ้าน่าเกลียดนี่ ฉันไม่เอา อย่างที่สอง เสื้อผ้าใคร ใครตัดป้ายออก ใครจ่ายเงิน โจเฉินอี้คุณหมายความว่าไง ป้ายนี้คุณเป็นคนทำหลุดออกมาเองแท้ๆ คุณต้องจ่ายเงิน ใช่ไหม โอ้ใช่ พวกเราเห็นหมดแล้ว คุณทำมันตก ถ้าคุณไม่จ่ายฉันจะเรียกตำรวจทันที คุณไม่จ่าย ฉันจะเรียกตำรวจทันที แจ้งตำรวจ ได้เลย ให้ตำรวจดูเลย ว่านี่เรียกว่าขู่กรรโชกไหม คุณแน่ใจเหรอ เสื้อตัวนี้ของคุณโจ หล่นโดยไม่ตั้งใจ ฉัน เอาละตอนนี้ฉันตัดป้ายออกแล้ว เธอไม่ซื้อก็ต้องซื้อ คนโง่นั่น เธอไม่มีพ่อขาดความรัก เลยอยากเป็นเพื่อนกับฉัน นี่เสี่ยวอี้ นี่มันของปลอม เธอเชื่อฉันเถอะ ฉันเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณ เสี่ยวอี้ หลิวซินหุบปาก พ่อฉันจากไปเร็ว ดังนั้นฉันจึงถือว่าคุณเป็นครอบครัวของฉันจริงๆ ความจริงใจของฉันไม่ผิด แต่คุณไม่คู่ควร เอาของปลอมของคุณแล้วใส่หัวไป พี่สะใภ้ไปกันเถอะ ไป โจเฉินอี้ หลิวซิน เสื้อผ้านี่เธอต้องชดใช้ด้วยนะ ไม่งั้นฉันจะไปหาเรื่องที่บ้านเธอ เฮ้หลิวซิน พวกเรารอดูต่อไปเถอะ ออเดอร์ใหญ่จากบริษัทถุงเท้าเฉินกวง ตอนนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่แน่นอนแล้ว แน่นอนว่าต้องสั่งซื้อจากโรงงานเส้นด้ายของฉัน พี่เกิงนี่สุดยอดจริงๆ ได้ยินว่าคุณหนูใหญ่ของโรงงานนั้น โดนน้องสาวของพี่หลอกจนหัวปั่นเลย สำหรับครอบครัวของพวกคุณ เธอยอมทำตามทุกอย่างเลย พอเซ็นสัญญานี้เสร็จ พี่จะพาพวกนาย ไปเที่ยวกันให้สนุก ดีเลย สวัสดีครับ พวกเราเป็นฝ่ายจัดซื้อของบริษัทเฉินกวงถุงเท้า จองเล่ากัน ดีเลย เรื่องเส้นได้ของพวกคุณ สัญญาซื้อขายนะ หาเวลาส่งมาให้ผมที่ออฟฟิศด้วย คุณหลิวเราขอแจ้งอย่างเป็นทางการ คุณภาพสินค้าของคุณไม่ผ่าน เงื่อนไขการจัดซื้อของเรา เราขอยกเลิกความร่วมมือ พี่ผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ไปสิ ไสหัวไป พี่ วันนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับโจเฉินอี้ จู่ๆเขาก็บอกว่าจะไม่สนใจฉันอีกแล้ว แถมยังเอาถุงเท้าปลอมที่ฉันให้เขาทิ้งใส่ฉันอีก ทำไมแม้แต่โจเฉินอี้แก้ปัญหาไม่ได้เลยเหรอ ฉันกล่อมเธอให้ออกมาเจอเธอ กินข้าวดื่มกาแฟตั้งหลายครั้ง เธอก็ยังจัดการเธอไม่ได้เลยนี่ ฉันเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ ลงทุนซื้อวัตถุดิบเส้นได้มาแพงมาก แต่ตอนนี้บ้านเธอไม่ซื้อแล้ว มานี่นี่บอกฉันมา ฉันจะขายให้ใครดีล่ะ ฉันจะไปรู้ได้ไง ฉัน โอ้ยพี่ชาย ให้ฉันเข้าไปเถอะนะ ฉันรู้จักกับผู้อำนวยการโจของพวกคุณ ไม่ได้ หากไม่มีบัตรเชิญจะไม่ให้เข้า เธอก็ไม่มีบัตรเชิญ ทำไมพวกคุณถึงให้เธอเข้าไปล่ะ นั่นคือผู้จัดการเซินของเรา วันนี้เป็นงานของเธอ ผู้จัดการเซิน เราเป็นบริษัทเสี่ยวกวง ด้วยคุณภาพที่ยอดเยี่ยมและการออกแบบที่สร้างสรรค์ ในช่วงงานเอ็กโปที่ผ่านมา เราได้รับคำสั่งซื้อจากลูกค้าใหม่ ในยุโรปอเมริกา ญี่ปุ่นเกาหลีและอีก 15 ประเทศ ยอดการส่งออกสูงถึง 20 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นี่พิสูจน์ให้เห็นว่าการทำผลิตภัณฑ์ด้วยใจ และแสดงความสามารถอย่างแท้จริง สินค้าจีนไม่เพียงแต่สามารถได้รับความเคารพ แต่ยังสามารถนำเทรนด์ได้ด้วย ไม่ใช่พี่ใหญ่ ให้ฉันเข้าไปเถอะ ฉันรู้จักเธอ เธอเป็นคู่หมั้นของฉัน เซินเซียวหลานเซิน ปล่อยฉันเถอะ ดีนะเซินเซียวหลาน ตอนนี้เธอเก่งแล้ว เธอไม่ให้ฉันเข้าไป ฉันจะไปหาพ่อเธอ ต้องมั่นใจว่าออเดอร์ของเราส่งตรงเวลา พ่อไม่เป็นไรนะ พี่พ่อแม่ฉัน พ่อแม่ฉันเป็นยังไงบ้าง ไอ้เลวหลิวเกิง มันยังผลักลุงอีกด้วย หัวท้ายทิ่มพื้น ป้าก็ตกใจจนหัวใจวาย มันไม่โทรเรียกรถพยาบาล แล้วยังวิ่งหนีหายไปเอง ทำให้เสียเวลาช่วยชีวิตไป10 กว่านาที หมอบอกว่า สถานการณ์ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดี ฉันขอร้องพวกคุณแล้ว ได้โปรดคืนเงินให้ฉันเถอะ นั่นเป็นเงินช่วยชีวิตพ่อแม่ฉัน ทำไม ทำไมถึงยังเป็นแบบนี้ ทั้งที่พยายามสุดกำลังเพื่อเปลี่ยนแปลงแล้ว นี่คือโชคชะตาใช่ไหม อย่ากลัว ฉันอยู่ตรงนี้ เธอแค่จำไว้สิ่งเดียว พ่อแม่ของเธอ ก็คือพ่อแม่ของฉัน ฉันจะไม่ปล่อยให้พวกเขาเป็นอะไรไป ผู้จัดการโรงงานตรวจสอบเรื่องนี้แล้ว หลิวเกิงตั้งใจจะไปที่บ้าน บังคับคุณพ่อของเสินให้ยกเสินให้แต่งงานกับเขา หลังจากถูกปฏิเสธก็เกิดความขัดแย้งจนทำร้ายคน ตอนนี้อยู่ในโรงแรมเล็กๆ เตรียมหนีออกไปในคืนนี้ คุณหลิวข่าวดีมากๆ บริษัทถุงเท้าฉินกวง บริษัทถุงเท้าฉินกวงโทรมาหาแล้ว เขาบอกว่าคำสั่งซื้อที่เราถูกกดไว้ก่อนหน้านี้ ผู้จัดการโรงงานคนใหม่อนุมัติเป็นกรณีพิเศษ ให้เราผ่านได้แล้ว เงินล่วงหน้าตั้ง800,000เชียวนะ อะไรนะ เซินเซียวหลาน อย่าดูถูกคนหนุ่มที่ยังยากจนสิ กูยืนขึ้นมาอีกครั้งแล้ว เฮ้ผู้จัดการโรงงาน เสี่ยวหลิวใช่ไหม ใช่ใช่ หลิวเกิง ผู้จัดการโรงงาน เขาแม้แต่ไม่อยากดู ข้อผิดสัญญาในสัญญา จ้องแต่เงินมัดจำล่วงหน้า หลงระเริงจนลืมตัว ฉันให้คนจับตาดูการจัดซื้อวัตถุดิบของเขา และการผลิต ท่านผู้จัดการโรงงานท่านคือผู้มีพระคุณของผมจริงๆ เราร่วมงานกันอย่างราบรื่น ท่านผู้จัดการโรงงานงั้นผมขอตัวก่อนนะครับ เจ้านาย วัสดุของคุณแย่มากเรา คุณไม่รู้อะไรเลย รีบส่งของ อย่าทำให้การรับเงินล่าช้า ของที่ผลิตในประเทศ พอใช้ได้ก็พอแล้ว ใครจะหวังจริงๆ ว่าจะใส่ไปตลอดชีวิต อูเหลียงเย่ กินนี่สิ นี่ไม่ใช่เซินเซียวหลานเหรอ ทำไมล่ะ พาสามีหน้าหล่อของเธอ มาเปิดหูเปิดตาหรอ ที่นี่กินมื้อหนึ่ง ต้องใช้เงินเดือนครึ่งปีของเขาเลยละสิ ไปเถอะ อย่าไปเลยเสี่ยวหลาน ฉันได้ยินว่าพ่อเธอป่วย น่าสงสารจริงๆ แต่ตอนนี้เธอเสียใจก็ยังทัน กลับมาขอร้องฉัน ทิ้งสามีขยะนี่ซะ บางทีฉันอาจจะอารมณ์ดี ยังช่วยเหลือครอบครัวของคุณได้ พอแล้ว ตอนนี้ฉันรวยแล้ว คนที่ไม่อยากเห็นหน้าฉัน มากินข้าวกับฉัน รีบพาผู้หญิงที่ฉันไม่ต้องการไปให้พ้น คุณโจ ต้องการให้ผมเชิญเขาออกไปไหม ไม่ต้อง ส่งไวน์ให้เขา ยังไงก็ตาม เขาก็ไม่มีเวลาสุขสบายอีกนานแล้ว คุณหลิวผลิตภัณฑ์ไม่ผ่านการตรวจสอบคุณภาพ อธิบายหน่อยสิ มีอะไรให้อธิบายล่ะ เซินเซียวหลาน ต้องเป็นปัญหาที่การตรวจสอบคุณภาพของพวกคุณแน่ๆ คุณจะปัดความรับผิดชอบเหรอ ขอโทษนะ ฉันกับคุณหลิน ได้เซ็นสัญญากันไปแล้ว โอ้คุณหลิน ในที่สุดคุณก็มาสักที รีบเลยช่วยอธิบายให้เธอฟังหน่อย ผู้จัดการโรงงานมาแล้ว เลขาหลิน คุณหลิว ขอแนะนำอย่างเป็นทางการ ท่านนี้เป็นผู้จัดการโรงงานถุงเท้าของเรา โจเฉินกวง